สวัสดีครับนุนิวจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ แกรมมี่ วันนี้ผมก็จะมาซ้อมคอนเสิร์ต Peck Aof Ice ครับ ซึ่งผมก็เป็น guest ของพี่ไอซ์เนาะ ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ไปซ้อมกับพี่ไอซ์ข้างในแล้ว วันนี้จะซ้อมเต้น ซ้อมร้องด้วย แล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ ต้องไปรอดูแล้วเดี๋ยวไปข้างในกัน
สวัสดีครับ พกสปอตไลท์มาด้วย
ผมเหรอ
แซวแซวแซวเหมือนแบบเวลาน้องเดินมาที่ไหนเหมือนมีสปอตไลท์นำทางมาด้วย สว่างว่า
หนึ่งสองสาม and น้ำหนัก support left side ถูกต้องนะจะต้อง opposite กัน ของพี่นุนิวก้าวขาขวาไปข้างหลัง แขนขวาไปข้างหน้า ถูกต้องของพี่ไอซ์ขาซ้ายข้างหลัง แขนซ้าย relax two three and point five six seven eight เอา one two three four five six seven เห็นใครใครเขาบอกว่าคนน่ะ ก็ลืมแข่งกัน
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักมักเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอา
มาหนึ่งและสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเออ one two three four five six เธอนั้นที่ทำให้ใครอย่าตกใจค่ะข้างหลังอะไรวูบวับ อดทนไว้ คุณไม่
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลาย
ก็สนุกครับสนุกมากเลยพี่ไอ energy เยอะมาก
เอาความจริงพี่ไอ energy เยอะแต่เป็น energy ที่พุ่งไปทิศทางต่างๆเต็มไปหมดเลย ไม่ถูกทิศถูกทางเลย แต่น้องอะเป๊ะมาก แต่ว่าจะบอกว่าเวลาเต้นน่ะพี่ไอแอบมองน้องตลอดเวลาเลยว่าน้องจะ continue ต่อท่าอะไร แล้วเวลาพี่ไอแบบเต้นผิดน้องก็จะแอบบอกด้วยสายตาเบาๆว่าครับกลับมา
ผมก็เล่พี่ไอเหมือนกัน
ช่วยกันช่วยกันน่ารักมากครับขอบคุณน้องมากๆที่แบบมาเป็นแขกรับเชิญให้พี่ไอนี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ยยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
ช่วยกันครับ วันนี้แบบเริ่มหายเกรงแล้ว
เออแต่น้องเป็นคนที่ทำอะไรก็ดูแบบ cute ไปหมดเลยอะสดใสไปหมดเลยอะจริงๆแบบมันแล้วมันเหมาะกับเพลงด้วยเพลงเนี้ย
น่ารัก
ใช่ไหมใช่ไหม
คุณและคุณเท่านั้น ซ้อมเต้นเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปซ้อมร้องครับ แล้วเดี๋ยววันนี้มีรันด้วย
อ่า
อยู่กับพี่ไอทั้งวันเลยยาวๆเลย
ใช่ถึงตีสามเนาะเขาขอคิวไว้ถึงตีสามป่ะ
<laughs> ตีสามเอ๊ะเลย
กลับบ้านดึกได้เปล่าต้องบอกใครหรือเปล่าต้องโทรบอกพี่ซีอะไรอย่างงี้เปล่า
อืมสวัสดี
แต่ว่า ใจเดียวกับใคร กลับมาได้ไหม
น้องมาเต็ม
มีเคสด้วย เคสแมว
ดีดี
วันนั้นก็ดมหน่อย
รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาลตลอดไป จนนิรันดร์ ไม่แพ้สิ่งใด โอเค baby
ขอบคุณครับ
Yeah.
ไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ย
อยู่ด้วย
ดูซิเราอยู่กับใคร เราอยู่กับพี่ออฟพี่ไอซ์ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้มากเลยอ่ะ
เอาเลยคนตะมุตะมีน้องน่ารักน่ารัก
ตัวนี้มากน่ารักมากคือพี่อ๊อฟก็เคยเอาเพลงรุ่นนี้ไปร้องด้วยคอนเสิร์ต
รัก รักแท้
ใช่คอนเสิร์ตเจ็ดเซียน
ผมผมผมเคยฟัง โอ้แต่สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่สักพักหนึ่งแล้วครับ
โอ้ยวันนี้เจอพี่ออฟครั้งแรกเลยครับ
เป็นการดีใจมากๆร้องดีมากเลยอ่ะ
ดีใจมากๆเลย เก่งมากครับ
ร้องเพลงร้องเพลงดีมากเพลงเพราะมากเก่งมากเก่ง
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมรอนั่งแอบนั่งฟังพี่พี่ออฟร้องเพลงซ้อมร้อง
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ สั่นไปหมด สั่นอ่ะพอแบบ ถ้าอยู่กับพี่ไอก็จะเล่นชิลแต่แต่เมื่อกี้พี่ออฟอยู่ด้วยสั่นเลยอ่ะ ไม่รู้เก่งอะไรงง กลัวมาก จริงๆพี่ออฟไม่เห็นน่ากลัวเลยไม่เห็นต้องสั่นเลย ดีนะเพลงรักแท้กับคุณและคุณเท่านั้นนะไม่มีปัญหาครับ รักแท้อย่างงี้ก็เป็นเพลงที่เราร้องมาบ่อยอยู่แล้ว ก็เลยแบบร้องโอเคสบายครับ แต่คุณและคุณเท่านั้นก็ไม่ได้ร้องยากขนาดนั้นครับ อืมลดคีย์ลงมาด้วย แล้วแบบเพลงสนุกสนุก joy ๆ สนุกดีครับสนุกกลับมาได้ใหม่ ก็มีบางจุดที่ต้องโฟกัสหน่อยครับ ก็เดี๋ยวต้องไปซ้อมเต้นต่อด้วย อยู่ห้องซ้อมสักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับ เมื่อกี้เรา
ใช่
run ร้องไปแล้วในห้องร้องเพลงครับ ก็ run ทุกโชว์เลยร้องเพลง แต่ว่าตอนนี้จะเป็น part การเต้น จริงๆผมมันมีแค่เพลงเดียว คือคุณและคุณเท่านั้น แต่ว่า ก็มาดูพี่ๆเขาร้องเพลงลองดูพี่ๆเขาเต้นรอ
เธอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดที่ยังไม่ว่าอยากมีว่า If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมหน่อยสิว่าเธอไม่ไป คงไม่พ้น เท่านั้นที่ทำให้ใจผมเหน็บหนาวมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับวง New Country ครั
New Country ครับ สวัสดีครับ
บ เมื่อกี้นั่งดูปังมากครับ ชอบมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นเอฟ
โอ้ย
ซี เหมือนกันเพราะว่าพวกเราก็ใช้เพลงนุนิวออกคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อ
เพลงรักแท้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมสู้ๆครับ เพลงเปิดแล้ว เจอกันวันงานครับ ดีมากเลยครับ สนุกมาก มีคนเยอะมากเขินเลยครับ แต่เมื่อกี้สนุกดีแบบ run แล้ว แล้วก็เห็นพี่เป๊กพี่ฮอปพี่ไอซ์แบบร้องเต้นสะบัดมาก ตื่นเต้นไหมก็ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าวันจริงน่าจะตื่นเต้นกว่าเดิม อีกไม่กี่วันเราก็จะต้องไป run ที่พารากอนแล้ว ไป run ที่สถานที่จริงแล้วครับ รอดูเลยว่าวัน run จะเป็นยังไง แล้วก็วันจริงจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ได้เวลากลับไปพักผ่อน แล้ววันนี้ก็มาถึงครับทุกคนวันที่เป็นวัน run through ของ Peck Aof Ice Concert เย้ไม่กล้าพูดดังเพราะตอนนี้ฮอเงียบมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเด่นไปหน่อย ความรู้สึกหลังจากที่เข้ามาเห็นเวทีนะครับ ก็ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย
มีรันเวย์ด้วย
เวทีลาก stage ลากยาวไปนู่นเลย ถึงกลางฮอเลยอ่ะ ก็คือเพลงที่ผมขึ้นอ่ะ คุณและคุณเท่านั้นต้องมีวิ่งมาด้วย ก็น่าจะ
พาวินวอช อัพความสะอาด พร้อมอัปเกรดความหอมใหม่
ก็น่าจะวิ่งมาตั้งแต่ตรงนั้นมาถึงตรงกลางนี่เลยครับ น่าจะวิ่งมาเลย ใช่ ก็วันนี้รอแล้ววันนี้ run through เดี๋ยวจะมี blocking ด้วย แล้วก็มี sound check ทุกเพลงเลย แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะแต่งหน้าใส่ชุด แต่งตัวเต็มเหมือน run เหมือนแบบขึ้นคอนพรุ่งนี้จริง ๆ เลยครับ เพราะว่าคอนพรุ่งนี้แล้ว run through ก็ทุกอย่างเป๊ะๆเลย อืม run ช่วงค่ำๆใช่วันนี้แล้วก็อยู่ที่นี่กันยาวๆเลยครับ วันนี้ก็ มัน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 มาก เดี๋ยวรอดูนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ
เมื่อชะตาชีวิตนี้ที่ได้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้แน่นเท่านั้น ฉันความรักเราจะข้ามผ่านไป และเสียใจเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอ ไม่แพ้สิ่งใด กับใจ ดวงนี้ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
มีพี่โอแล้วก็พี่ป๊อปด้วยนี่เลยแต่เขินนะไม่กล้าไป
ยาวแถวเนี้ยยาว
ขอทักทายนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อสวัสดีครับนุนิว
สวัสดีครับแม่ได้ออกทีวีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจ
ดูอยู่นะแม่ดูอยู่
เป็นไงบ้าง
ไปแล้วต้องไปแล้วครับ จอยเวอร์จอยเวอร์ไป สวัสดีจ้า เหนื่อยมากคอแห้งมาก ตอนซ้อมซ้อมในห้องห้องก็แค่เนี้ยเราก็แบบเดินร้องสบายๆไงแต่เนี้ยมันยาวมากแล้วต้องวิ่งต้องร้อง เหนื่อยเราต้องร้องหลบด้วย ร้องเสียงหลบตอนวิ่งอ่ะ เป็นไงอะ วิ่งคงมันคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมได้ ไม่เป็นไรหรอกมีพี่ไอช่วยร้องอยู่ครับ เหนื่อยร้อนเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปพักดีกว่าเหนื่อย หายใจก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้ได้เจอพี่ๆทั้งสามคนพร้อมพร้อมหน้าเลยเป็นยังไงบ้างครับ
เต้นนะตื่นเต้นเพราะว่าพรุ่งนี้จะเล่นละ
ใช่
พรุ่งนี้แล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งสามคนเลยครับ เดี๋ยวจะแอบรอดูอยู่ด้านหลังครับเงียบ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวซีน้องเดี๋ยวพี่ๆก็เชียร์เหมือนกันพี่แม็กกับพี่ออฟก็อยู่ข้างล่างแล้วก็
เออ ใช่
แบบเชียร์อยู่ข้างบน
เดี๋ยวซีนน้องพี่ก็จะลงไปนั่ง
ไม่ไม่ได้ขึ้นด้วยกัน
โทษทีอยู่ครับโทษที่สลี
ก็เดี๋ยวเนี่ยเราสองคนจะให้กำลังใจ
ใช่
พี่ออฟกับนุนิวด้วยครับ
พี่ไอ
พี่ไอพี่ชื่อ
พี่ไอ
ครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆครับ
แต่อยากจะบอกมิลลีว่าติดตามผลงานมิลลี
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มาตลอดเลยตั้งแต่แบบ
ว้ายขอบคุณค่ะ
พักก่อนก็มาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
พรุ่งนี้ถึงวันจริงแล้ว
ครับ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
เหมือนกันค่ะพี่เนยร้องเพลงเพราะว่าคือตอนก่อนพี่เนยร้องคือจะอยู่ข้างบนคือหนูอะอยู่ใต้เท้าเลยคืออยู่อย่างงี้เฮ้ยเพราะอ่ะเอ้ยร้องเพราะเจอกันบ่อยมากๆค่ะแต่ว่าไม่เคยคุยกันเลยนี่ครั้งแรก
เพิ่งเคยคุยกันงานนี้ครั้งแรก
แล้วก็คุยกันด้วยประโยคที่ว่าอ่าพี่เนยอายุเท่าไหร่นะ
กันประโยคแรกที่คุยกันอายุเท่าไหร่
กับประโยคที่คุยกัน
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณนะมิลลี
ขอบคุณมากค่ะ
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ
นี่นุนิวแต่งตัวเสร็จแล้วแต่งหน้าทำผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการมานั่งเป็นผู้ชมในรอบ run through จริงนะครับ อ๋อตอนนี้ยังไม่ถึงคิว อันนี้นู่น ตอนนี้เราก็เป็นผู้ชมก่อนพี่เป็นพี่พี่ไอซ์เขาก็อยู่บนนั้นครับแล้วเราก็นั่งชมรอเวลาเราถึงตาเราครับ สีชมพูแบบว่าแป๊ดแป๊ดแป๊ดเลย
คอยเห็นใจกันหน่อย อย่าเพิ่งปล่อยฉันไป ได้ลองถามใจให้ลึกซึ้ง
ร้องไปทั้งหมด สาม รอบใช่ไหม รอบซ้อมรอบแรก รอบแล้วก็ร้องรอบสอง แล้วก็เมื่อกี้ run through ครับ รู้สึกว่ารอบเมื่อกี้ทำได้ดีที่สุดเลยภายใน สาม รอบ อุ่นใจแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะทำให้เต็มที่มากๆ มี สอง วันด้วยครับ ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะราบรื่นนะ วันนี้สนุกมากเลย เมื่อกี้นั่งฟังพี่ๆร้องเพลงมาตั้งแต่ต้น พี่ๆเขาแบบพลังเยอะมากๆ ซึ่งจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ได้ในสักวันหนึ่งอะครับ อยากจะแบบมีพลังเยอะๆเหมือนพี่เขาบ้าง
ไม่เป็นไรสบายมาก
ใจดีเหมือนแบบพี่ชายที่แบบที่คลานตามท้องคุณแม่ออกมาติดๆเลยอ่ะ เขาแบบใจดีมากใจดีมาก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  เฮ้ยเอ็นดูมันผมเป็นน้องเหมือนเป็นลูกเลยครับแต่แบบนั่นแหละครับ love มาก ยังไงเป็นกำลังใจให้สู้ๆตอนนี้เราก็กลับบ้านดีกว่า ไปเตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ ใกล้จะถึงเวลาขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระซะหน่อยครับ ไหว้สถานที่ด้วย ต้องหันฝั่งนี้ ตบให้หมดเลยตบทั้งตัวเลย หวังว่าวันนี้จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่เพลงก็น่าจะถึงเวลาขึ้นแล้วแหละ ไปเตรียมตัวทำสมาธิด้วยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่แล้วสิมัน เป็นงานใหญ่มากๆเลย เป็นการเป็นแบบเป็น guest ครั้งที่สอง สองใช่ไหมน่าจะสองครับ เป็น guest แบบจริงจังของคอนเสิร์ตอื่นๆ เป็นครั้งที่สองในชีวิตเลยครับ ก็จะทำให้เต็มที่นะ นี้เราจะไปส่งความสุขผ่านเสียงเพลงออกมาให้แฟนๆเพลงของพี่ Peck of Ice ได้ฟังกัน
ลองเช็คดูเขาไป
เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บ
ไม่แพ้ สิ่งใด
รอบนี้รอบนี้เลิศเลิศเลิศมาก
จริงหรือเปล่า
จริงนะโอ้
เสียงมันเบาไหมอ่ะ
ไม่เบา เลิศมาก
คนเงียบมากอ่ะ
ขนลุกเลย รอบนี้ดีจริงสะใจ
เย้ได้ยินอย่างนี้ก็อุ่นใจ สบายใจแล้วครับวันนี้มีความสุขแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่พอพี่ๆทุกคนมาบอกว่าโอเคเลิศแล้วก็เลิศก็ได้ครับ เอาเต็มที่แล้วถือว่าเป็นเอ่ออีก ก้าวหนึ่งของการเติบโตของนุนิวนะครับทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว โดอะไร
ดอกกุหลาบ ยินดีด้วยเก่งมาก ยอด หนูจะได้ go inter ทุกคนแล้วเพราะงานนี้ใหญ่มาก
Go inter เลยเหรอ
ก็ศิลปินระดับหน้า โอ้โห เมืองไทย
เอาแต่ตำนาน ตำนานมาก
Peck of Ice New Country พี่มิลลิด้วย
ใช่อยู่ที่มิลลีด้วยพี่ป๊อปพี่โอ๊ตอีก
เยอะเลย
หมดเลย
แสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ มีดอกไม้ทุกงานเลยหอมทุกงานเลย
มีคอนเสิร์ตเร็วๆ เป็นกำลังใจให้เสมอการร้องเพลงเก่งมาก
ไม่ทัน
ขอบคุณมากเก่งมากเก่งมากมาก
ขอบคุณครับ ยินดีด้วยมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ไว้ถ้าจัดอีก <laughs> หรือเปล่า
<laughs>
ถ้าจัดอีกมาแน่นอน
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมาก
ยินดีด้วยนะครับพี่เป๊ก
ขอบคุณครับ
Congratulations ครับวันนี้
Thank you
รู้สึกยังไงบ้างครับจบแล้ว
โล่งอกเลยครับโล่งอกเลยก็คือวันนี้ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
แต่ว่าเฮียเนี่ยต้องมีอีก สองคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอีกหลายคอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นพี่เบิร์ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยพี่คริสติน่าอากิล่าอีก
ครับ ครับ
นะครับ ตอนสิ้นปีนี้
ครับผมโอ้ย
ฝากด้วย
เป็นกำลังใจให้ครับฝากคอนเสิร์ตที่พี่เป๊กจะไปขึ้นด้วยนะครับทั้งสองคอนเสิร์ตเลยเป็นกำลังใจให้พี่เป๊กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปทำอะไรมาทำไมน่ารักขึ้น
ขึ้นคอนเสิร์ต Peck Aof Ice มาครับ <laughs> เลยน่ารัก
<laughs> น่ารักขึ้นเรื่อย
ถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตจบแล้วพี่ไอซ์จะรู้สึกยังไงบ้าง
ๆอุ้ยก็ หลงหลงหลงเขาเรียกอะไรอ่ะหวงหวงหลงหลงเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วพอกลับมาทำงานกับเพื่อนๆเนี่ยพี่ไอว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยอ่ะคือพี่เป็กพี่ออฟพี่ไอมันมันเหมือนมันโตด้วยกันมาแล้วมันมีช่วงชีวิตที่เหมือนแบบใช้เวลาร่วมกัน แล้วมันก็ห่างกันไปแล้วพอมันกลับมาเจอกันปุ๊บอะมันจูนกันติดเพราะว่ามันเคยใช้ชีวิตร่วมกันน่ะคือมันมากกว่าการทำงานเพราะว่ามันแบบ ไปค้างต่างจังหวัดต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีมันมี memory ร่วมกัน พอกลับมาทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยมันถึงวันที่ต้องแบบ bye bye อีกแล้วอะไรเงี้ยคือก็รู้แหละว่าต่างคนต่างมีภารกิจแต่ก็ใจหาย
จบแล้วต้องคิดถึงมากๆแน่ๆเลย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงนุนิวด้วย
<laughs> เขินแล้ว
นุนิวเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาเลยครับอย่างเงี้ย
เข้ามาได้เลยครับ
ใช่เข้ามาได้เลยครับจริง
ถึงแม้ว่าจะดูเงียบๆเกรงๆหน่อยใช่ครับเกรงเพราะว่าเขินอยู่
ๆไม่ ไม่ไม่คือเขาแบบเขาน่ารักอะเขาตะมุตะมิแล้วเขาก็เหมือนแบบเป็นคน welcome ทุกคนแบบยิ้มรับอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยมันทำให้พี่เองก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยสบายๆในการในการที่จะเข้าหาเพราะถ้าพี่แบบเข้าไปปุ๊บแล้วน้องแบบ นิ่งอย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหมอันนี้คือเขาไม่ได้นิ่งเขาแค่เป็นคนขี้อายเท่านั้นเอง
อ๋อนิ่งเกิน พี่ไอขี้เขินไปหน่อยครับ
เออแค่นั้นแค่นั้น
โอ้ยสุดยอดเลยฮะ สิ่งหนึ่งที่พี่ชื่นชมสุดๆคือปากหนูฉ่ำมากตอนร้องเพลง
ไอโอ๊ตถึงกับพูด
ชอบมาก พี่ก็คุยกับพี่ป๊อปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องแบบนี้หวะ มันจะได้แบบเนาะ
โฟกัสปากมัน
มันจึ้งแบบมันคือ
มันจะได้จึ้ง
แล้วไม่จบแค่ปากมึงมึงเลื่อนไปดูน้องนิดนึงตาดูตาดิดูตา
ตา คือบางอย่างอ่ะมันสวยที่อยู่ตรงหน้าคนอื่นมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้กูว่าเราต้องคิดก่อน
กูคิดแล้วกูคิดว่ากูไม่ได้แน่นอนกู carry สิ่งนี้ไม่ได้แน่นอน
อย่างน้อยถ้าเสียงเราไม่ดีหน้าเราก็ยังดี
เอ้ยเสียงดี
ตีปากตัวเองเดี๋ยวนี้
สุด เอ้าตีกูทำไม
โอ้แล้วเพลงร้องยากมาก
เมื่อกี้ผมฟังพี่โอ๊ตพี่ป๊อปก็ร้องฟังอยู่
พอได้ไหมฮะพอได้ไหม
โอ้ได้โอ้โหเอาอะไรมาไม่ได้ครับมีตรงไหนไม่ได้
พูดไปโอ๊ตพูดไป
แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนใครมาเชียร์อุ้ย
โอ้ย
เห็นเห็นใครมาเชียร์ว่าคนคุ้นๆ
ไหนลองถาม
My Neighbor
ใครนะ
นี่
พูดชื่อได้ไหมเล่า
ไม่เอาอย่าไปพูดดิ
พูดชื่อได้เปล่า
ไม่เอา เก่งมาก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 สุดยอดเลยครับไว้มีโอกาสร่วมงานกัน
อยากร่วมงานด้วยมาก
ป๋าป๋าครับทักทายน้องหน่อย
สวัสดีตายแล้ว
แล้วป๋านั่งขำอยู่สักพักแล้วด้วย
ดีมากด้วย New Country ครับเย้ อยู่กับ New Country ขึ้นเวทีกันหมดแล้ว
เพิ่งลงมาเมื่อกี้เลยฮะ
ลงมา
ร้อนเลย
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
แอบดูอยู่ตรงนี้ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดมากๆทั้งสามเพลงเลย
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ก่อนลงมานี่มือมือสั่นเลย ไม่จับนี่จับไม่อยู่เลย
สั่นเหมือนกันตอนขึ้นไปอ่ะขา ขาแอบสั่นเสียงก็สั่นด้วย แล้วครับวันนี้ขึ้นน่ารักน่า love แล้วออกไป dance มันมากนัดกับมิลลิกับพี่โอ๊ตพี่ป๊อปด้วยว่าตอนออกไปจะจับมือกันแล้วก็เดิน ตุ้มตุ้มตุ้มจุดดุมออกไป <laughs> เออไปน่ารักมากแล้วก็ไปเต้นสนุกมากครับเจอแฟนถือป้ายชื่อนุนิวด้วยใช่วันนี้เขาก็น่าจะมามากันด้วยขอบคุณที่มามากๆเลยครับ ก็สนุกมากๆเลยคอนเสิร์ตนี้ครับ Peck Aof Ice Concert ที่เรียกว่าเป็นตำนานมากๆของประเทศไทยมากๆเลยครับทั้งพี่เป๊กพี่ออฟพี่ไอซ์สุดยอดมากๆทั้งสามคนแบบนับถือจากใจจริงๆมากๆเลยครับร้องเพลงสุดยอดมากแล้ว performance หรือว่าการแบบ hype คนดูคือดีมากๆทั้งคอนเสิร์ตเลยในอนาคตถ้าเกิดว่าเรามีคอนเสิร์ตอีกกี่ครั้งก็ตามเราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ ครั้งนี้ก็จะเป็นใช่เป็นประสบการณ์ที่นุนิวครั้งใหญ่มากๆต้องขอบคุณพี่พี่ไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับมากๆเลยที่ เชิญนุนิวมาเป็น guest ในวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ออฟพี่เป๊กด้วยครับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เจอศิลปินทุกท่านเลยพี่ป๊อปพี่โอ๊ตด้วยมิลลิแล้วก็ New Country ด้วยครับทั้งสี่คนเลยทุกๆคนเก่งมากๆครับ มี Happy Birthday กันด้วย <laughs> น่ารักมากครับผมก็ เท่านี้แหละครับจบแล้วครับสำหรับ Peck Aof Ice Concert X NuNew Featuring by NuNew หนึ่งคนครับ บ๊ายบาย